ผมมีรุ่นน้องมาจีบครับเป็น LGBT
อืม
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องลองก่อน
อีเซฟ
พี่ดราก้อนสอนผมเล่นเชสหน่อยนะ ผมก็เลยตั้งใจสอนเขาครับเขาก็สารภาพแล้ว
อืม จริงเหรอ
ผมก็แบบขอเวลาพี่คิดก่อนนะ
เออ
ก็มีที่โรงเรียน ผมก็คิดกับเขาเป็นเพื่อน
อืม
แล้วมันก็เริ่มข้ามเส้นไปอ่ะ
เออ
มันข้ามยังไง
เอ้ยถ้าเราเป็นแฟนกันจะดีแค่ไหนนะ
เอ้ย
โอ้
ขนลุกอ่ะ
ย
จะเอาลูกกี่คนล่ะ
เออเอาลุกด้วย
คือว่าคนนี้
เราอะไปสร้างเรื่องแบบนี้ก่อนไง
ใช่เราเธอถอดออกหมดแล้วว่าอยู่ต่อหน้าเขาแบบเทียคือเขาเป็นเล่งกุ้งเขาก็แบบเนี้ย
ไปเต้นเนี่ยเออแล้วยิ่งชื่อดากอนด้วย
เออ เออ
มังกร
มังกร
วัยกระเตาะ เสียว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
ไว้กันต่ออาเซีย วันนี้ได้หนุ่มหล่อมาเลยว่ะเซฟ
เอ อนี่ดูเรียนมีที่ธงเน็กไท
ใช่
เด็กนานาชาติเนาะ
วันนี้ได้เด็กอินเตอร์บ้าง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์ศรีพิญโยเทระโชติชื่อเล่นชื่อดากอนครับกำลังศึกษาอยู่ที่นานาชาติฮีทฟิลด์อยู่เยีย13 ครับจ้า
เย 13คือ
ม.6
อ่า
โอ้โห โรงเรียนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนหรอ
อยู่แถวรามคำแหงครับ ถ้าให้นึกภาพก็อยู่ใกล้ร่วมฤดีกับแอสคอต
อ่า
เราพักแถวไหนครับ
พักอยู่ปทุมครับลำลูกกา
ลำลูกกาก็เรียนที่รามคำแหง
แล้วไกลนะไกลใช่ไหม
ไม่ผมมีทางด่วนตัดไปได้เลยครับ
โอเค ทางด่วนเข้าแล้วมึงแล้วเราเรียนยังไงอ่ะเรียนสายอะไรยังไงอ่ะ
ผมเรียนสายวิทย์คณิตครับ
เรียนเป็นภาษาอังกฤษเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะแบบพูดปล่อยแล้วภาษาอังกฤษอะ
โอ้ สบายครับ
อ่ะเริ่มแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษแล้วแบบว่า
แนะนำเออ
Good afternoon, everyone. My name is Dragon. I learn at Heathfield International School. Today, I'm here with
พี่เซฟ
and
แอนนา
เออ
to do this channel. It's nice to meet you all. Thank you.
อ่า
อ่า
เลิศ
เลิศ
เลิศเนาะ
เลิศ
ผู้ประกาศข่าวเป็นภาษาอังกฤษคือนางเข้ารอบนะ
อ่า
เออเก่งมากพูดอ่ะ
แล้วเราชอบเรียนวิชาอะไร
ผมชอบเรียนเคมีครับ
ชอบเคมีเหรอ่
ใช เพราะว่าแบบการทำ experiment กับเพื่อนๆมันสนุกดีครับ
อ่า
แต่บางครั้งก็
คืออะไรวะมึง
เครียดไปหน่อย
กูก็ไม่รู้นะกูฟังภาษาอังกฤษไม่ออกมาคือทำอะไรทำอะไร
การแบบ experiment ใช่การทดลองครับ
ทดลองเหรอ
อ๋อ
เขาเรียนภาษาอังกฤษจนเขาไม่รู้ภาษาไทยแล้วแปลว่าอะไร
เออเออเออ
แล้ววิชาที่ไม่ชอบล่ะ
ฟิสิกส์ครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้หนักมาก ผมแบบนั่งเครียดกับเลข มันไม่ใช่เลขแล้วด้วยซ้ำอ่ะมีแต่ตัวอักษรอ่ะ
เออ ใช่
ไม่ไหว
อืม
ก็คือทุกอย่างคือเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วเรียนที่นี่มาตั้งแต่ชั้นอะไรอ่ะ
ผมเรียนตั้งแต่อนุบาลเลยครับ
อ๋อก็เป็น
อ๋อ
อ่า
โอเค
เจ้าที่
ภาษา <laughs> ภาษาอังกฤษอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมแล้วอนาคตแบบใฝ่ฝันไหมอยากจะทำอาชีพอะไรหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากเป็นนักร้องครับ
นักร้องเหรอ
อ่า
เพลงอะไรที่ชอบร้องชอบฟัง
ชอบร้อง Stand by Me
เริ่ม
When the night has come and the land is dark and the moon are the only thing we'll see. So darling, darling, stand by me. ผมอยากกินเส้นบะหมี่
คือ
<laughs> แล้วมามีเกี่ยวไหม
อ๋อคือเพลงชื่อเพลง Stand by Me เหรอ
อะไรมี
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมแล้วไม่คิดจะไปต่อแบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
ผมก็คิดครับแต่แบบรายจ่ายมันเยอะเกินครับ
อ๋อมันแพงไงต่างประเทศเนาะใช่ไหม
ใช่
ก็เลยจบที่อินเตอร์จุฬา
ใช่
อ๋อ
แต่ที่เรียนอยู่ไม่แพงเลยอินเตอร์ไม่แพงเลย
เออ ไม่แพงไม่แพงเลยที่เรียนอยู่ใช่ไหม
เออ
ผมได้ทุนไงครับ
อ๋
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กผมได้ทุนเรียนเก่งครับ
อ
อ๋อเรียนเก่งก็เลยได้ทุนมา
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ตลอดอ๋ออ๋อ
คือสอบไปที่หนึ่งที่หนึ่งตลอดเลยป่ะหรือไง
โอ้ตอนเด็กอะใช่พอโตมาไม่ใช่แล้วครับ
แต่ก็ยังได้แบบถึงขั้นแบบได้ทุนอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ครับ
โอ้โหแสดงว่าฝีมือก็ไม่ธรรมดา ได้ข่าวว่าอยู่เนี่ยก็เป็นประธานนักเรียนด้วย
ใช่ครับประธานใช่
ประธานนักเรียนด้วยเหรอ อยากมีแฟนเป็นประธานนักเรียน
แล้วเป็นไงบ้างประธานนักเรียนของโรงเรียนนี้แบบจำนวนเด็กมันเยอะไหมาที่นี่
ไม่ค่อยเยอะครับมันก็เลยชิลครับไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรมากมายรวมทั้งหมดมี700คนครับ
อืม
แล้วในห้องหนูมีกี่คน
ห้องผมมีแค่5คน
เอาเนี่ยดีก่อนนะมหก
ครับ
ทั้งม
ทั้งม
ทั้งมอ
ระดับชั้นม.6 อะนะ
ใช่ครับ
แล้วมีแค่5คน
มีแค่5คน
แล้วมีห้องเรียนประจำไหมอะ
มีครับม.5 กับม.6 จะมีห้องของตัวเองเลยครับห้องให้ใช้ชีวิตของตัวเองเลยครับคือครูจะไม่มาคุมเลย
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่
เบื่อยัง
เออ
พี่แอนเรื่องวิชาการเรื่องเรียนเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วเบื่อแล้วเลิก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 
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไหมพร้อมเปลี่ยนหรือยัง
เออ
พร้อมแล้วครับ
พร้อม
มีวีรกรรมมาเด็ดๆบ้างในโรงเรียน
ผมมีรุ่นน้องมาจีบครับเป็น LGBT
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างเขามาจีบเธออะ
รู้สึกแปลกเลยครับ
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ได้ปิดกั้นใคร
ต้องลองก่อนนะ
อีเซ
<laughs>
ฟ
อ่ะเล่าสิยังไง
ผมนั่งรอรถมารับกลับบ้าน
อ่า
อืม
เขาก็เดินมาพี่ดราก้อนจันหน้าสอนผมเล่นเชสหน่อยนะ
ได้เลยนะ
เล่นเชสหมากรุก
หมากรุกอ่า
อ่า
หมากรุกด้วยว่ะ
ผม
มีรุกกับรับด้วยว่า
ต่อ
แต่นางเก่งนะนางเข้าหาเธอแบบนี้ก็คือมันบอกมันรู้แล้วว่าเล่นชวนเล่นหมากรุกอะไปต่อเริ่มชอบแล้วลดลดลด
ผมใส่ซื่อไงผมก็เลยอุตส่าห์ตั้งใจสอนอ่ะ
ไปสอนด้วย
ไปสอนด้วยเหรอ
ใช่ครับผมอยู่ชมรมหมากรุกตอนม.4
อ่า
ผมก็เลยตั้งใจสอนเขาครับเขาก็สารภาพรัก
อืม จริงเหรอ
วันสงกรานต์
ประสบการณ์ด้วย
ปิ้งลูกชิ้นอยู่ครับเพื่อนผมก็แบบเฮ้ยดราก้อนไปชั้นสองหน่อยใช่ไหม
เออ
ผมก็ไปทำไมเขาบอกคนนี้จะมีเรื่องมาคุยด้วย
อ๋อมีคนอยากเจอ
ใช่ผมก็ไปครับถามเขามีอะไรเขาก็แบบเขินๆอายๆผมก็แบบ
บิดไหมบิดไหมบิด
เป็นอะไรหรือเปล่า
บิดไหมบิดนิดนึงป่ะบิดนิดนึงบิดนิดนึงบิดนิด
นิดหน่อยนิดหน่อย
คือเขาเป็นหน้าหวานใช่ไห
นึง
<laughs> ใช่ครับ
ม อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าผมชอบพี่นะ
เอ้ย
แล้ว ผมอึ้งอ่ะผมว่าไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะอึ้งไปเลยอ่ะแบบคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะตอนนั้น
เออเออ เออเออ
ผมก็แบบขอเวลาพี่คิดก่อนนะ
เออ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็วิ่งไปเลยครับ
หนีเลย
ใช่
ร้องไห้ไหมอ่ะ
แล้วยังได้คุยอยู่ไหม
ก็คุยอยู่ครับแต่ตอนนี้เขาออกจากโรงเรียนไปแล้วครับ
แต่เรา welcome ใช่ไหมถ้าเราขึ้น TikTok ขึ้น IG ไว้ให้สำหรับที่ว่าถ้าแบบว่าจะมีคนเข้ามาทักเป็นแบบว่า LGBT อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ welcome เสมอครับ
เออทักมาได้นะเธอเขาคุยด้วยได้
มีอะไรอีกไหม
ก็มีคนมาขอ IG ข้างนอกครับเป็น LGB เหมือนกันเขาเดินเข้ามาหาผมแล้วเขาบอกว่าผมหล่อมากขอ
เออ
IG หน่อยได้ไหม
เออ
เขาจีบเหรอ
ใช่ครับแล้วเขาก็แบบมาชวนผมเฮ้ยเรามาถ่าย TikTok กันไหมชวนผมคุยเรื่อยๆอะ
อืม
จริงเหรอ
อ่า
พี่ชายผมดันเดินมาพอดีไงผมก็เลยปฏิเสธเขาไปแล้วก็
อืม กลับ
ชิ่งเลย
ก็เลยไม่ได้คุยกับเลขคนนั้นใช่ไหม
แล้ว คนที่ขอเนี่ยหันขวาใช่คนนี้ปะเนี่ย
ใช่ไหมน้อง
ใช่ไหมล่ะ
คนนี้ก็ชอบนะน้องหล่อจังเลยก็ไปขอหา TikTok อะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อดู TikTok ก็ดิ
TikTok พี่จะมีแต่เด็กผู้ชายพี่จะไปขอถ่ายเขาก่อนแล้วก็แท็ก TikTok เขาจะได้คุยกันไง
อ่า
มันก็คือแผนนี้แหละแผนของเล่นกุ้งอ่ะ
มีอีกไหม
ก็มีที่โรงเรียนก็เคยอยู่ในห้องเดียวกันครับผมสนิทกับเขาไงผมก็คิดกับเขาเป็นเพื่อนแต่เขาชวนผมคุยแทบทุกวันนะ
อืม
ก็เพื่อนกันคุยกันไม่เห็นผิดเลย
ว่าปกติป้านี่คุยกันถึงตีสองตีสาม
เออ
แต่มันก็เริ่มข้ามเส้นไปอ่ะ
เออ
มันข้ามยังไง
อ่า
ข้ามยังไงไหนเล่าสิ
เออ
เอ้ยถ้าเราเป็นแฟนกันจะดีแค่ไหนนะ
เอ้ย
ว้า
ขนลุกอะแล้วเราตอบว่าไงก่อนที่เขาบอกว่าถ้าเป็นแฟนกันจะดีแค่ไหน
ย
ผมก็บอกว่าจะเอาลูกกี่คนล่ะ
เออเอาลูกด้วย
คือคุยกับคนนี้อะนะ
ใช่ผมเล่นกับเขาไงครับเป็น
เออเออ
คือหนิกกันเป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหม
เพื่อนกัน ใช่ครับเขาเพิ่งมาบอกผมว่าเขาชอบผม
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนแล้วเขาสารภาพรักวันที่จะออกจากโรงเรียนเนาะ
ใช่ เขาออกแล้วครับ
บางทีเพื่อนกันอะเนาะ
อืม
มันชิดกันมากจนแบบคือมันผ่านร้อนผ่านหนาวไงเจ้
ใช่
อืม
เลยเหรอ <laughs> แล้วเคยหนาวด้วยกันหรือเปล่าล่ะกับเพื่อนอะเคยหนาวด้วยกันไหม
เออ เออเวลาเล่นกีฬามันต้องมีแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้ออาบน้ำที่โรงเรียนจะดิใช่ไหมมี
เออ
ใช่
ป่ะ
เพราะว่าเป็นผู้ชายด้วยกันนะบางทีก็คือแบบว่าอาบน้ำก็ต้องอาบด้วยกันใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่ครับก็แต่งตัวก็แต่งอยู่ในห้องเดียวกัน
พอทีนี้เขาคือเขาชอบตัวเองเขาก็เห็นของตัวเองหมดแล้วไง
อุ้ย
ก็ใช่ไหมล่ะ
แล้วมันห้องมันเป็นห้องเปิดอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ได้แบบห้องส่วนตัวเหรอ
มันมีทั้งห้องส่วนตัวครับแต่แบบห้องส่วนตัวมีแค่สามห้องอะ ผมก็เลยเปลี่ยนข้างนอกแบบ
โชว์เลยไม่อาย
ใช่
เขาก็คือน้องเขาว่ารู้ว่าคนนี้
นั่นไง เราอะไปสร้างเรื่องแบบนี้ก่อนไงเออ
ใช่เราเธอคือตัวต้นเรื่อง
เราไปตั้งแผงขายของก่อนไงประเด็นนะ
ตั้งแผงขายของแล้วคือบางทีเธอถอดออกหมดแล้วว่าอยู่ต่อหน้าเขาแบบทีคือเขาเป็นเล่งกุ้งเขาก็แบบรู้สึกดีที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใจเต้นเนี่ยเออ
เออ บางทีเขาก็อยากจะแบบไปอีก
ไม่รู้อ่ะ
step นึงแล้วอะ
เรายิ่งชื่อดากอนด้วย
เออ
มังกร
มังกรเหรอเลิศอยากโดนมังกรพันละเลยอะ
มังกร เออ
แต่หน้าตาเด็กดูจิ้มจิ้มลิ้มเออคุยดี
คารม เราถือว่าเขาคารมเขามากกว่าสายตาเขามองเงี้ยเนี่ยดูสายตาเขามองดิ
เออ ในสายตาเรามองเออ ในเรามองพี่เซฟสิ
รู้สึกว่าเด็กคนนี้เวลาอยู่ใกล้เขาจะมีเสน่ห์ไงเออ
อืม
เออมีเสน่ห์นะ
เขาเหมือนกับเรียกว่าไงอ่ะมันดูไม่เหินห่าง
อืม
ทั้งที่แบบวันนี้เพิ่งเจอกันวันแรกเนาะถ่ายรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็โอเคเรื่องเล่าก็เลิศแล้ววันนี้แต่ว่ายังยืนยันคำเดิมถ้า
แล้วเนาะ
LGBT ทักมาคือโอเคไหม
ผมโอเคผมรับหมดครับ ไม่สนหน้าใคร
เออไม่สนแล้ว
รับบทโอเคทักมาได้
แล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆที่ดูรายการเขาอาจจะไปเจอเราอะแต่มาไปเจอที่ไหนบ้าง
ก็ติดต่อได้ทั้ง IG และ TikTok ครับ DRAGONSAKSRI ดากอนศักดิ์ศรีครับ
ถ้าเจอก็คือเจอที่สยาม
อ่าใช่
โอเค
ไอ้จะเจอทางออนไลน์ละ
อันนี้คือเจอทางออนไลน์
แล้วเจอสยามถ้าเจอตัวจริงอะ
ถ้าเจอตัวจริงก็เดินเข้ามาหาผมเลยครับ
ที่ไหนสยามปะ
สยาม
ยังไงก็ประมาณนี้ไหมเป็นไงบ้างวันนี้สัมภาษณ์นุกหนาน
ประมาณนี้ สนุกสนานมาก
ก็สนุกครับ
เดี๋ยวถ่าย TikTok กัน
โอเค
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับแต่แบบพอคุยกันก็
ชิล
flow ชิล
โอ้ใช่ไหม
ไม่มีอะไร
มาถึงธรรมเนียมรายการของเรานะเดี๋ยวพี่แอนจะพูดเอาวัยกระเตาะแล้วหนูจะพูดว่าอุ้ยเสียวในสไตล์ของหนู
ได้ครับ
เออ
เพลงพี่แอนพร้อมนะ
พร้อมจ้ะ
3 2 1 ไว้กระต่อ
ไว้กระต่อ
อู้ เสียว
เอ อ
<laughs>
อู้ยังมีเมโลดี้เลยอ่ะ
มีเมโลดี้ด้วยนะจ๊ะ
เอองั้นก็สุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับเซฟครับ
เพียนาจ้า
แล้วก็น้อง
ดากอนครับ
เอ
โอเค
อ น้องดากอนที่แปลว่า
มังกร
อยากจะโดนมังกรพันหรือเปล่าก็ไปคุยกันเองจ้ะ
เออ สุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ
กิ๊งกิ๊ง
๊ง
งั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีค
สวัสดี
สวัสดีจ้
ร
ครับ
า
ับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการวัยกระเตาะอุ้ยเสียวด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไว้กระตาเสียว